เขาอยากได้เขตเล็ก
อ๋อเขาอยากได้เขตเล็ก
กำลังจะบอกฝ่ายค้านก็เห็นด้วย
อ่าฝ่ายค้าน
สมัยนั้น
ก็เลยแก้ได้
ก็เห็นด้วย
ค่ะ
เขาก็งานไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม ก็คือก็คือ
อืม
เพราะว่ามันไปด้วยกันไง
ค่ะ
ก็คือฝ่ายหนึ่งก็มองว่าซื้อง่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าหาเสียงง่าย
อ่า
มันก็เลยสมประโยชน์
มันมันง่ายไปหมดละพอเขตเล็กเนี่ย
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันไม่ต้องมานั่งเดินทั้งจังหวัดใช่ไหมคนที่มีสามเขตต้องเดินทั้งจังหวัดเลยอันนี้ก็เดินแค่เขตตัวเองค่าใช้จ่ายก็น้อยลง
อืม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 อม อ๋อถ้า ก็ถือว่า อ๋อเออเออใช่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 มันใช้เงินน้อยลงใช้เงินน้อยลงใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะ ช่วยงานเนี่ย ช่วยงานมันก็ไม่ต้องไปช่วยทั้งทั้ง
ทั้งจังหวัด
ทั้งทั้งจังหวัดช่วยเฉพาะในเขตตัวเองซื้อเสียงก็ไม่ต้องซื้อทั้งจังหวัด
อืม
ค่าใช้จ่ายอื่นๆมันก็น้อยลงประกันอีก
ก็เรียกว่า ก็เรียกว่า win-win ทั้งฝ่าย
ถูกไหม
ผลประโยชน์ลงตัวนะ
ค้านฝ่ายรัฐบาลว่ากันอย่างนั้นทันสมัยนั้นอ๋อ
แน่นอนแน่นอน
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
ใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
มันก็เลยไม่รุนแรงเหมือนขนาดนี้
เข้าใจแล้ว อ๋อแสดงว่าแสดงว่าแก้รัฐธรรมนูญครั้งที่แล้วเนี่ยเพื่อเพื่อผลประโยชน์นักเลือกตั้งอาชีพโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
อ่า
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสมประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะเนี่ย
คือ คืองี้ทุกคนที่เป็นนักการเมืองอะนะส่วนใหญ่เนี่ย
อืม อ่าฮะ
เอ่อก็จะต้องเอาความ สะดวกสบายของตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ต้องนึกถึงภาพรวมของประเทศด้วย
อ๋อนึกออกนึกออกนึกออก
อืม
ถูกไหม
อืมโอเคโอเคเข้าใจ
เพราะว่า การดูแลคนในพื้นที่เนี่ยมันจะดูได้ละเอียดรอบคอบกว่า
อือหือ
เพราะว่ามันน้อยไงมันแคบลงอ่ะ
อืมอืมอืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ
การดูแลคนแสนห้าหมื่นคนกับดูแลคนห้าหกแสนเนี่ยเพราะเหลือเศษเนี่ยก็ไม่ได้ได้เพิ่มนะคะ
อือหือ
อืม
อ๋อมัน
ถ้าไม่เกินหลักแสนห้า
แล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ก็ใช้แล้วก็ใช้เงินต่างกันเยอะด้วยอืม
โอ้โหหลายร้อยเท่าเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าศพเนี่ยมันก็ตายมากขึ้นถูกไหมเพราะ
อืมอืม โอเค
ค่ะ
มันต้องต้องวางหลีดทั้งจังหวัดอย่างเงี้ย
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
แต่อย่างสสรังสิมานี่ไม่วางหลีดไม่ช่วยงานใครไม่
อืม อืม
อืม
เดือดร้อนอยู่แล้วถูกไหม
โอเคก็ใช่
ค่ะ
ซองไม่ใส่
ก็ใช่
ค่ะ
แต่เขตที่เขาต้องใส่ซองช่วยงานบางคนเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ช่วยงานเป็นหมื่นเลยอ่ะ
ครับ โอเคเ
ค่ะ
ต่อ
อ๊ะนี่นี่คุณ
คุณ
งานอ่ะ
เข้าใจฮะครั้งที่แล้วเนี่ยมันจึงไม่รุนแรงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแม้ว่าเป็นการแก้เพื่อนักเลือกตั้งเองก็ตามที่นี่ตัดกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันเอ่อภาพนอกสภาเมื่อวานสังคมได้เห็นทั้งม็อบเอ่อเสื้อเหลืองและก็ม็อบเสื้อฟ้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอ่อประเมินสถานการณ์นอกสภาอย่างไร เอ่อสถานการณ์จะยกระดับหรือไม่และทิศทางของเสื้อฟ้าจะเอากันขนาดไหน
สถานการณ์ข้างนอกเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้ออกไปเลยนะไม่ได้ไม่ได้เห็นนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ในสภาเนี่ยดิฉันกลัวว่ามันจะรุนแรงกว่าเมื่อวาน
อือหือ อือหือ
อืม
นะคะ
อือหือครับ
เพราะว่ายังไงก็ไม่มีการยอมกันอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ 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 อื มเสื้อฟ้าเอ่อม็อบม็อบ
เพราะฉะนั้นก็เหตุการณ์เนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ล่วงหน้าก่อน
โอเคโอเค
ค่ะ
มันต้องดูนะปัจจุบันนั้น
อืม
อืม
นะตอนนั้นนะ
ค่ะ แต่คุณรังสิมาบอกวันนี้จะรุนแรงกว่าเมื่อวานเหรอคะ
อืม
ไม่ดิฉันเป็นห่วงไงเป็นห่วงว่าวันนี้กลัวจะรุนแรงมากกว่าเมื่อวานเพราะอย่างคนข้างนอกเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาก็มาเยอะ
อื ม อ๋อฮะฮะฮะ
นะคะคนจะมามากกว่าเดิม
โอเคจะมามากกว่านั้นที่นี่ที่เห็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณเอ่อบอกให้เอ่อสสนี่ช่วยๆกันพามวลชนมาด้วยจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้หรือไม่ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าจะมาวันนี้กันนะ
อ๋ออ๋อไม่หมายถึงว่าที่พามวลชนมาน่าจะมาวันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
อ๋อทีนี้ทีนี้กะเกณฑ์กันว่าหนึ่งสสจะพามากี่คนนะครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะแล้วแต่แล้วแต่แต่ละพื้นที่ใกล้ไกลด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่ไกลอ่ะ
ครับ
อืม
การเดินทางมันก็ลำบากถูกไหมฮะ
จะทยอยมากันแล้วล่ะอืม
ก็แต่ว่าคิดว่าวันนี้คนทยอยมาเยอะนะคะ
อื
อืม
จากการที่
ม
ฟังอภิปรายเมื่อวานนี้จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ดิฉันก็คิดว่า
อืม อืม
คนน่าจะมาเยอะนะ
อืมแต่ว่าที่พูด
ค่ะ
ค่ะ
กันอย่างที่คุณสุเทพขอกันก็คือสักหนึ่งสสพามาสักสักห้าร้อยคนไหมเนี่ย ได้ไหม
อ๋ออย่างอย่างต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมาลำบากค่ะเพราะว่าอย่างทางใต้เนี่ยเขามามันต้องเดินทางเป็นวันๆ
อืม อืม โอเค
อืม
โอเคโอเคถ้าเช่นนั้น
ถูกไหมฮะ แต่ในกรุงเทพสะดวกเนี่ยคนเขาก็มาเองได้เลิกงานเขาก็มาเยอะ
อือหือ โอเค โอเค
คน
อ่า
โอเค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 
เลิกงานตอนเย็นมาเยอะนะคะ เมื่อวานเท่าที่ดูอ่ะนะ
ฮะฮะ
ค่ะ
เอาละครับก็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 ได้แต่จุดธูปนะฮะหวังว่าสถานการณ์ทั้งในและนอกสภาวันนี้จะคลี่คลายหรือไม่ผมไม่ทราบต้องกราบขอบพระคุณมากฮะคุณรังสีมาฮะ
ขอบคุณค่ะคุณรังสิมานะคะ
อ๋อยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สสสมุทรสงครามประชาธิปัตย์ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ บุคคลในข่าวจริงๆนะฮะคุณรังสีมาโรจน์รัศมีสสสมุทรสงครามประชาธิปัตย์นางเอกหรือนางร้ายก็ไม่ทราบในละครจากชีวิตอันแสนเศร้าที่แสดงกันในสภาเมื่อวานนั่นก็คือวิธีคิดของคุณรังสีมาและประชาธิปัตย์ทั้งหมดแล้วก็แฝงด้วยการอ่านทิศทางเล็กๆว่าเสื้อฟ้าม็อบเสื้อฟ้าวันนี้เขาจะเคลื่อนต่ออย่างไร
อ่า เรื่องจริง วันนี้ ใช่
เมื่อสักครู่คุณรังสีมายอมรับว่าคุณสุเทพเนี่ยได้บอกกล่าวให้สสประชาธิปัตย์เนี่ยเอามวลชนของตัวเองมา
อืม
ก็คงจะทยอยกันมาคงเริ่มจากกรุงเทพก่อน
ค่ะ
ตัดกลับไปที่เสื้อแดงฮะคุณจตุพรพรหมพันธ์ฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งกันบ้าง ใช่แล้วค่ะแกนนำนปชนะคะสวัสดีค่ะคุณจตุพรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับเอาละครับหยิบยืมประสบการณ์ในเรื่องของมวลชนของคุณจตุพรนิดหนึ่งนะฮะคุณคุณจตุพรอ่านสถานการณ์ณขณะนี้ทั้งในและนอกสภาอย่างไรในสภานั้นเสียงข้างมากลากอย่างไรมันก็สามารถดูเหมือนว่าจะชนะแต่ว่าตัวชี้ขาดสถานการณ์จะอยู่ที่นอกสภาหรือไม่อย่างไรสำหรับตอนนี้ครับคุณจตุพรลองวิเคราะห์ดูสิครับ
ครับ
ค่ะมองยังไงคะ
คือ เกมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็คือเกมที่ต้องการจะปิดเกม
อืม
เกมที่ต้องการจะเป็นเกม
เพราะว่า เพราะว่าการแสดงออกของสสพรรคประชาธิปัตย์
อืม อืม
ที่เข้าไปบุกถึงบัลลังก์ประธานสภา
อืมหืม
ฉุดกระชากลาก
อืมหืม
หรือแม้แต่กระทั่งภาพการลากเก้าอี้ประธานสภาภาพชุลมุนแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
อืมหืม
เขาก็รู้ว่าทางการเมืองเนี่ยมันยอมรับกันไม่ได้
อืมหืม อืมฮะ
อืม
แต่ว่าที่เขาต้องทำนี้เพราะเขาต้องการเดิมพัน ว่าสามารถล้มรัฐบาลได้
อืม เดิม
อืม
เพราะไม่ไม่จะเพราะว่าจะไม่ที่คุณรังสิมาพูดนะถูกแล้ว
พันว่า อืม อืม อืม
ว่าคุณสุเทพสั่งเพราะว่าโดยพื้นที่ต่างๆเนี่ยพวกผมทักตั้งแต่คุณสุเทพเดินสายภาคใต้
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดทางภูสกายเหมือนกับที่พวกผมเคยเดินภาค
อืม
อืม
อีสานภาคเหนือเรื่องระดมพี่น้องเสื้อแดง
อืม
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันพอผมลงภาคใต้ก็ให้คนมาต้าน
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาต้องการลงเพื่อภารกิจในการเตรียมคน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ทุกวิถีทางเพราะว่าเล่นเปลือยกายล่อนจ้อนแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องล้มกระดานให้ได้
อืม อืม
และผมเชื่อแน่ว่าเขาก็ต้องเดินต่อไปที่เรื่องรัฐธรรมนูญในวันที่ห้า
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับและก็วันนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งก็เดินทางไปที่ประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลก็ขับไล่ รัฐบาล
อ๋อประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลอันนั้นเป็นม็อบเป็นม็อบฟ้าเหรอฮะ
อ่าถ้าถ้าถ้าคุณ มี อ่าเป็นเป็นเป็นขบวนการเดียวกันนะครับเป็นขบวน
อ๋ออยู่ในกลุ่มเดียวกันกับบลูสกาย
คือเวลานี้จะชื่อหลากสีนะครับจะชื่อพันธมิตร หรือจะชื่อประชาธิปัตย์ นะครับซึ่งเคยมีปัญหากัน
อืม อืมฮึ
นะครับก็เวลานี้ก็
กลับมา
มาอำนวย
รวมกันนะคะ
รวมกัน
การให้ดีกันได้
รวมเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว
กลับมารวมกันโอเค
ครับก็แบ่งแบ่งภาระหน้าที่ในการทำ
ครับ
คือความจริงแล้วไม่ได้เป็นสิ่งใหม่เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณดนัยคุณอมรรัตน์จำสมัยพรรคสมัยคุณสมัครเป็นนายกก็ตอนแรกมาเรื่องรัฐธรรมนูญ พอรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
ล้ม ก็ไปปราสาทพระวิหาร
อืม
หลังจากนั้นยึดทำเนียบเลย
อืมฮึ
ค่ะ
นะครับก็เป็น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 วิธีการเดียวกัน
อืมฮึ
อืม
นะครับเพราะว่าการเดินของคนเหล่านี้ผมเชื่อว่าก็จะลาก
ครับ
วันนี้พรบปรองดองเนี่ย
อืมฮึ
คือขณะกันขณะนี้นะครับเขากำลังระดมคนไหลมาไหลมา
ครับ
ค่ะ
พอได้จังหวะก็ปิดล้อม
อืมฮึ
ข้างในก็อาละวาด
ครับ
คือพูดง่ายๆว่า ไม่ยอมให้ให้เดินต่อไปได้
ค่ะ
อืมฮึ
นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะไม่ได้ยุติลงเท่านี้
อืม
อืม
ก็จะเดินต่อวันที่ห้าเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
และก็
อืม
ค่ะ
จุดเชื้อรออยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ถามว่าภาพปรากฏการณ์แบบนั้นเนี่ยทำไมคนเสื้อแดงจึงยังไม่ออก
อืม
เพราะ
อืม
ครับ
ว่าวิธีการที่ทำอยู่ในสภาแต่เขารู้ว่าคนเสื้อแดงจะทนไม่ได้
อืม
และต้องออกมาผมเองต้องบริหารความรู้สึกคนเสื้อแดงว่าให้นิ่งให้พร้อมอยู่ในที่ตั้ง
อืมฮึอืมฮึ
อืม
เพราะถ้าคนเสื้อแดงออกไป นะครับ
อืมฮึ
มันจะมีส่วนที่กำลังรอจังหวะเข้าฮอตบอกว่าคนไทยจะมาฆ่ากัน
ค่ะ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าในฐานะพลเมืองดี ก็ขอมาระงับยับยั้งเอาไว้ก่อน
อืม
อืมฮึ
นะครับเหตุการณ์แบบสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้าบอกว่าถ้าไม่ยึดอำนาจ
ครับ
วันที่สิบเก้ากันยายนปีสี่เก้าวัน
ไทยจะฆ่าไทย
อืม
ที่ยี่สิบต้องฆ่ากัน
โอเค
ค่ะ
นะครับมันมันมันเราเห็นกระดานนี้กันทั้งหมด
ก็ก็ ก็คือต้องตัดเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบนอกระบบอ่ะอืมเออใช้ใช้ศัพท์เพราะๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะอืม
ถูกต้องคือขณะคือผม ครับเพราะว่าลำพังน้ำหน้าอย่างพรรคประชาธิปัตย์
อืม
นะครับยิ่งแสดงพฤติการแบบนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งพันธมิตรหลากสีกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติอะไรนั้น
อืม
นะครับผมว่ารวมกันยังไงก็ล้มรัฐบาลนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ขบวนการอย่างอื่นเขาเป็นการพูดง่ายๆเป็นการนำไปสู่เปิดช่องเปิดประตูให้
อืม
อืม
เพราะว่าคนที่ดำเนินการจริงๆนั้นก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นพวกผมเนี่ยประเมินสถานการณ์อย่างนิ่งสงบ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าพร้อม
อืม
คือสัญญาณของพวกผมเนี่ยคือถ้ามาเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องคนในพวกผมมากกว่าจำนวนหลายหลายเท่าอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
มั่นใจอย่างนั้นฮะ
นะครับ
พร้อมอยู่แล้วที่จะออกมา
อืม
พร้อมๆอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ในสถานการณ์ที่มันไม่ใช่เฉพาะ ระหว่างเรากับพวกที่แสดงอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ครับ
มันจะมีอยู่ในเงามืดที่พร้อมจะมาผสมลงนี่
ครับ
อ่า
ไม่ฉะนั้นถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้รับมีสัญญาณแบบนั้นเนี่ย เขาจะกล้าแสดงแบบนี้ตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าผมยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่เคยอ่านประวัติศาสตร์ตอนไหนบุกถึงขนาดไปดึงประธานสภา
ค่ะ
อืม
นะครับประวัติแบบนี้ไม่เคยมีแต่
อืม
ค่ะ
หมายความว่า
ว่าเขาแลกเลย
หมายความว่าคุณ
อืม
นะครับ
คุณจตุพรกำลังบอกว่าภาพที่สังคมได้เห็นคุณอภิชาติสุภาแพ่งคุณรังสิมาโรจน์รัศมีเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ทั้งสิ้น
ถูกต้อง
ไม่ใช่อารมณ์
เราคุณคุณผมไม่เป็นสสมาก่อน ผมรู้ว่าไม่มีสสคนไหนเขาจะกล้าทำอย่างนั้น
อืม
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 นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาพติดตัว
อืม
ของสสท่านนั้นไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณจตุพรคะ ถ้าดูภาพทั้งนอกสภาทั้งในสภามันรุนแรงขึ้นเนี่ย ในส่วนของเพื่อไทยที่จะผลักดันกฎหมายตัวนี้จะต้องทบทวนหรืออะไรยังไงไหมคะ เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้น
คือ นะครับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็คงจะได้มีการประเมินสถานการณ์กันเป็นระยะระยะ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับผมเองก็
อืม
ก็อธิบายทุกทุกแง่มุม
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยนะครับไม่ว่าส่วน
อือฮึ
พี่น้องแตงโมพี่น้องมะเขือเทศก็การข่าวก็ ก็ก็มาคอยประเมินสถานการณ์ให้ฟังเป็นระยะระยะ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนที่มาก็คือพรรคประชาธิปัตย์
อือฮึ อือฮึ
ดำเนินการเพราะว่าลำพังพันธมิตรเนี่ย เราก็เห็นการแสดงที่
อือฮึ
สวนลุมพินี
อือฮึ
หรือกลุ่มคุณหมอตุลซึ่งปกติมีไม่กี่คนวันนี้ก็เหมือนนะครับได้น้ำได้เนื้อมามันทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
การดำเนินการของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมด
อืม
อืม
โอเค อืมมีอยู่สักสองสามคำถามสุดท้ายคำถามที่หนึ่งเอ่อพูดไปพูดมาอยากจะย้อนกลับมาถามว่าสัมพันธภาพระหว่าง เอ่อเพื่อไทย เอ่อกับเอ่อทหารเนี่ยเอ่อเป็นอย่างไรบ้างครับณวันนี้ครับ
คือพรรคเพื่อไทยนั้นผมเชื่อว่าเขาพยายามบริหารด้วยความการสร้างความสมดุล
อืม
นะครับคือความจริงแล้วเนี่ยนะครับไปยุ่งกับทหารที่น้อยที่สุด
อืม อืม
อืม
อืม
ทหารแตงโมที่เป็นคนของที่ช่วย พวกเราในเรื่องของการข่าว
อืม
ไม่ยอมร่วมในการปราบปรามประชาชน
อืม
นะครับก็ไม่เคยได้ดิบได้ดีภายใต้รัฐบาลชุดนี้
โอเค
นะครับแต่เขามีความรักในระบบประชาธิปไตย
อืม อืมก็ทนอืม
เขาก็จึงเขาก็ยังยังทำหน้าที่ในการส่งข่าวสารให้กันอยู่
อืมปัญหา
นะครับผมผมก็เลยรู้สภาพการว่า
ครับ
เราจะเดินแบบไม่ระมัดระวังไม่ได้
โอเคปัญหาปัญหาก็คือว่าเอ่อภาพที่เห็นนั้นกองทัพกับรัฐบาลดูเหมือนเป็นหนึ่งเดียวแต่ลึกๆแล้วไม่ใช่ยังยืนยันอย่างนั้นยังเคลียร์ในในส่วนยอดกันไม่จบอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นะครับ คือดูเหมือนว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่แต่
นะครับดูเหมือนว่ารักใคร่กันก็เหมือน
ดูเหมือนแต่
พลเอกอนุพงศ์กับคุณสมัครมุสลเวชไปไหนไปด้วยกันอย่างกับพ่อลูกอะ
อืม
อืม
แต่สุดท้ายก็ลูกก็ไม่ทำอะไรพ่อสักอย่าง
อืมโอเคเข้าใจแล้วจบแล้วโอ
อืม ค่ะ
คือคือ
ชัด
เคเข้าใจ
คือสภาพการ
เจน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้น คือผมมองไม่ได้เป็นปัญหานะผมไม่ได้มองว่าทหารจะต้องเป็นศัตรูแต่ว่า
เข้าใจ อือหือ
ไอ้ที่เราผ่านมานั้นเรามีความเจ็บปวดเจ็บช้ำมากมาย
โอเค
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็ว่าไป
ก็ด้วยความไม่ประมาท
แล้วที่จริงทหารก็แค่เบี้ยนะเออทีนี้ใครจะเดินเบี้ยเท่านั้นเองทีนี้ย้อนกลับมาคำถามที่สองก็คือถ้าคุณจตุพรเนี่ยเสนอเอ่อแนวคิดความเห็นกับรัฐบาลได้จะเสนออย่างไรคือ ถอยเสียเถอะ ลดเงื่อนไขไปก่อน แล้วว่ากันใหม่ยังมีเวลาอีกยาวนาน หรือเดินหน้ามั่นใจมวลชนเยอะกว่า หรืออย่างไรถ้าคุณจตุพรเสนอความเห็นได้
คือผมเองในความเห็นผมเนี่ย
ความเห็นใช่
คือผมว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ
อือหือ
ซึ่งต้องคุยกันว่า
อือหือ
ว่าจะกำหนดทิศทางกันอย่างไร
อืม
นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยนะครับคือผมเคารพการตัดสินใจคน
อือหือ อืม
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในอยู่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยก็ในบริบทจัดพื้นที่ของตัวเองในการที่จะนำเสนออะไรอยู่แล้วด้วยความระมัดระวัง
อือหือ อือหือ โอเค เข้าใจฮะ เข้าใจ
นะครับเพียงแต่ว่าให้เขาตัดสินใจ
อืม
นะครับแต่ว่าในส่วนของผมนั้นในส่วนของพี่น้องเสื้อแดงคือการประคับประคองประชาธิปไตยและประคองรัฐบาลชุดนี้
อือหือ หมายถึงว่าก็
อืม
นะครับ
standby อยู่ในอยู่อยู่ในฐานที่มั่นกันทุกจุดอ่ะ
อยู่อยู่ในฐานที่มั่น
โอ้ทีนี้คำถามย้ำอีกครั้งก็คือว่าถ้าถ้าคุณจตุพรมีส่วนร่วมตัดสินใจเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรจะถอยไม่ถอยฮะ
นะครับ
เกมร่างพรบปองดองณช็อตเนี่ย
อ่า สถานการณ์แบบนี้ค่ะ จะเสนอยังไงคะ
ผมประเมินสถานการณ์ว่าถึงอย่างไรก็ตามในวันนี้ทั้งในสภาและนอกในนอกสภานะครับ
อืม
ซึ่งนอกสภาความจริงเนี่ยต้องยอมรับความเป็นจริงผมได้คุยกับคนที่กลุ่มกำลังอะไรทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะฮะ
อืม อืม อืม
ถ้ามีการบุกกันอย่างจริงๆนั้นไม่สามารถที่จะรับมือได้อยู่
อืม อืม
เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงก็คือว่าเมื่อตำรวจไม่สามารถรัฐบาลนี้เนี่ย
อืม
เราไม่มีนโยบายที่จะทำร้ายประชาชนอยู่แล้ว
อืมครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเขาบุกอย่างไรก็ได้
ครับ
นะครับนี่นี่
ค่ะ
อืม
ต้องเข้าใจข้อที่หนึ่ง
ครับ
อ่า
สองเนี่ยประเด็นในสภาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์พอเลือกวิธีการนี้แล้ว
อือหือ
นะครับเล่นยาวพูดง่ายๆว่าภาษาถ้าภาษาหนักๆแบบภาษาพันธมิตรหน่อย
อืม
ค่ะ
เรียกว่าใช้วิธีสามานแล้วเนี่ย
เล่นยาว อ่า เล่น
อืม
เขาก็ต้องเดินหน้าต่อเพราะว่า
ยาว อืมหือ
ต้องเอาชนะอย่างเดียวแล้วเพราะว่าแพ้ในสภาพที่ภาพตัวติดแบบนี้ก็ลำบาก
อือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์จะเป็นตัวอธิบาย
ค่ะ
ว่ารัฐบาลจะตัดสินอะไรในขณะนั้นนั้นขณะนี้ยังไม่ใช่นะครับแต่
อือหือ อืม
อืม
ว่าเหมือนกับการนับอ่ะ
อือหือ อือหือ
เหมือนพวกผมเนี่ยนะครับจะยุติการชุมนุมวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
อืม
นะครับปีห้าสาม
อือหือ
ก็ประเมินนาทีต่อนาทีผมเชื่อว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับจะรู้ว่าในเวลานั้นในเวลาที่จำเป็นนั้นจะตัดสินใจกันอย่างไร
อืม โอเค
อืม
แต่ว่าจะไม่ได้จบแค่ปรองดองพวกนี้ก็จะกินต่อเรื่องรัฐธรรมนูญ
ฮ่าฮ่า โอเค
และพวกนี้จะไล่รัฐบาลต่อ
อืม
โอเค นะฮะ
ครับผม
เอาละครับผมก็อ่านใจว่าถ้าถอยสักครึ่งก้าวเนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะว่างั้นเถอะ ถ้าคิดแบบ